บอกว่ามีผู้ใดในพวกท่านเจ็บป่วยหรือจงให้ผู้นั้นเชิญบรรดาผู้ปกครองของคริสตจักรมาและให้เขาเหล่านั้นอธิษฐานเพื่อเขาและเจิมเขาด้วยน้ำมันในพระนามของ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือในพระนามพระเยซูนะคะ และการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยรอดชีวิตและองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดให้เขาหายโรคและถ้าเขาได้กระทำบาปก็ทรงโปรดอภัยให้กับเขาด้วย โอ้ให้สิทธิอำนาจในเหมือนกับพระเยซูไปทำเองนะคะ ในหนังสือยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดเอามาดูนะ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงน้อมกายต่อพระเจ้าจงต่อสู้พยามารตรงนี้ไม่ใช่ต่อสู้นะคะคือต่อต้านภาษาอังกฤษใช้คำว่า resist คือ ต่อต้าน ไม่ต้องไปสู้ไม่ต้องไปปั้มสู้กับมันนะคะเพราะมันแพ้ไปแล้วนะคะเพียงแต่ไล่มันเหมือนหมานะมันจะมากินข้าวเราก็จะหมาคุณหมาไปเถอะค่ะอย่ามากินของเรานะเดี๋ยวจะจัดให้พิเศษมันไปไหมไม่ไปกระทืบเท้าแล้วก็ไล่มันไปอย่างเงี้ยนะคะไอ้มารก็เป็นอย่างนั้นแหละพอเราไล่มันมันก็จะหนีไปในภาษาเดิมคำว่าหนีไปเนี่ยคือการตกใจกลัวสุดขีด แล้วก็วิ่งหนีด้วยบาดเจ็บสาหัสด้วยนะแบบตัวสั่นงันงก แต่ว่าเราไม่รู้ไงเราไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์จะไล่ไหมไอ้โควิดโคอะไรทั้งหลายมีแน่นอนนะคะในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่แปด พระเจ้าเตือนเรานะคะท่านทั้งหลายจงเป็นคนใจหนักแน่น ไม่ใช่ฟังอะไรก็คล้อยตามเขาไปหมด จงระวังระวังให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านคือ พญามารวนเวียนรอบๆดุจสิงโตคำรามเที่ยวไปสอหาคนที่มันจะกัดกินได้ เห็นไหมคะพอเรากลัว มันก็จะกินเราแต่ถ้าเราไม่กลัวมันไม่มีเขี้ยว <laughs> นะคะมันทำให้เรากลัวและเราวิ่งหนีอย่างเช่น คนที่พอรู้ว่าเป็นเอดส์สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ฆ่าตัวตายก่อนคือความกลัวมันจับขั้วหัวใจทุกวันนี้มารซาตานมันก็ทำแบบเดียวกันทั่วโลกทำให้คนกลัวพอเขาเป็นเขากลัว พอความกลัวไอ้โล่แห่งความเชื่อเหลือไหม มันก็เป็นรูใช่ไหมมันก็เจาะเข้ามาได้เพราะงั้นทำไมเราต้องต้องอยู่ร่วมกันทำไมเราต้องต้องอธิษฐานด้วยกันทำไมเพราะเราเป็นร่างกายของพระเยซูเราเข้ามาเหมือนกับล้อมรั้วช่วยกันตรงนี้ไม่สบายเราก็นวดขาเราปวดเราก็ช่วยกันนวดก็คือเราช่วยกันที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเพราะงั้นความเชื่อของเราก็จะพังงาดขึ้นมา นะคะเราจะเห็นว่าถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วฟังข่าวมันก็ถอยไปเรื่อยๆแต่พอเรามาอยู่ด้วยกันปั๊บเนี่ยพอเราอธิษฐานเราพูดความเชื่อด้วยกันมันจะพังงาดขึ้นนะคะเพราะงั้นการมาโบสถ์มันจึงสำคัญไงและการที่ฟังทางออนไลน์ก็สำคัญเพราะว่ามันจะช่วยเราให้ ให้แข็งแรงนะคะ